สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาเรียนกันเกี่ยวกับตัวแปรสุ่มปัวซอง การแจกแจงปัวซอง แล้วก็การประมาณค่าการแจกแจงทวินาม ด้วยการแจกแจงปัวซอง ตัวแปรสุ่มปัวซองนั้นน่ะนะ การเรียนการสอนในแต่ละมหาวิทยาลัยนะในตำราแต่ละเล่ม อาจจะมีแนวคิดต่างกันนิดหนึ่งนะในคลิปนี้เนี่ย ก็จะมีการกำหนด ตัวแปรสุ่มปัวซองก่อน แล้วก็นำตัวแปรสุ่มปัวซองไปประมาณค่า ทวินาม ในอีกคลิปหนึ่งนะ จะสอนตัวแปรสุ่ม ทวินามก่อน นะแล้วก็ ประมาณค่าทวินามทำให้เกิดตัวแปรสุ่มปัวซอง เพราะฉะนั้นแต่ละหลักสูตรนะเรียนกันยังไงก็เลือกใช้ตามความเหมาะสม ก่อนจะไปหน้าที่สองนะก็มาดูจอภาพตอนนี้นิดหนึ่งนะสังเกตดูว่า จอภาพขณะนี้ ไม่ใช่ Good Note นะตอนนี้บันทึกบน หน้าจอ iPad แต่ไม่ได้ใช้โปรแกรม Good Note นะใช้โปรแกรม Xodo นะใครสนใจการใช้โปรแกรม Xodo ก็ไปดูคลิปหมายเลข แปดสิบสาม หมายเลข เก้าสิบแปด แล้วก็หมายเลข เก้าสิบเก้า อ่ะมาเริ่มกันหน้าที่ หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตัวแปรสุ่มปัวซองเนี่ยการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปัวซองเนี่ย พอรู้จักตัวแปรสุ่มปัวซองแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปประมาณค่า เนี่ยการแจกแจงทวินาม หน้าที่สองเนี่ย โปรแกรม Xodo หน้าที่สองนี่เนี่ย เอานิ้วจับหน้าจอแล้วก็เลื่อนนะเพราะว่าปากกามันจะกลายเป็นเขียนไป ในหน้าที่สองเนี่ยก็แนะนำนะ ผู้ที่นะพบตัวแปรสุ่มปัวซองนะ ก็มาดูกันนะ ปัวซองภาษาอังกฤษนะนะร้อยปีก็คงไม่เปลี่ยนหรอกนะ สี่สิบปีที่แล้วนะปัวซองใช้อย่างนี้ นะ ไปสักพักหนึ่งออ่างหายไป ปัจจุบันเหลือแค่นี้ นะอันนี้ก็ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตัวแปรสุ่มปัวซอง นะ เลื่อนหน้าของโซโดนะเอานิ้วแตะหน้าจอแล้วก็ เลื่อนไป นะ นะไม่เหมือน Jamboard นะ Jamboard จะมี transition เป็นหมายเลขหน้าให้เห็น ในหน้าที่สามนะ การทดลองนะที่มีค่าตัวแปรสุ่ม x แสดงจำนวนครั้งของผลสำเร็จในช่วงเวลาหนึ่งที่กำหนดให้ หรือจำนวนครั้งของผลสำเร็จภายในอาณาบริเวณที่กำหนดให้นะ การทดลองแบบนี้เรียกว่าการทดลองแบบปัวซอง ช่วงเวลานั้นน่ะนะอาจจะเป็นเวลาจริงๆหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี หรืออาจจะเป็นอาณาบริเวณก็ได้นะอย่างเช่นในหนึ่งไร่ในหนึ่งตารางเซนติเมตรในหนึ่งหน้า ตัวอย่างของตัวแปรสุ่มปัวซองเนี่ย x จำนวนครั้งของโทรศัพท์ที่เรียกเข้าต่อวันในบริษัท x คือจำนวนวันที่โรงเรียนปิดเนื่องจากน้ำท่วมในฤดูฝน x คือจำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุณสี่แยกแห่งหนึ่ง หน่วยต่อวัน x คือจำนวนของหนูนา ในนาต่อหนึ่งไร่ เห็นไหมนี่คือต่อบริเวณต่อวันเห็นไหม ช่วงเวลาอาณาบริเวณนะ จำนวนแบคทีเรีย ในการเพาะเชื้อต่อหนึ่งตารางเซนติเมตร การพิมพ์ดีดนะ x คือจำนวนคำที่ผิดต่อหนึ่งหน้า นะก็มาเรียนโซโดกันนิดนึงนะ เปลี่ยนสีปากกาท่าหน่อยหนึ่ง หนาๆนะเวลาเขียนจะได้ชัด จางๆจะได้เขียนแล้วมองทะลุด้านหลัง ต่อไปหน้าที่สี่ ลักษณะของการทดลองปัวซอง จำนวนครั้งของผลสำเร็จที่เกิดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหรืออาณาบริเวณ เป็นอิสระ กับจำนวนครั้งของผลสำเร็จที่เกิดในช่วงเวลาอื่น ความน่าจะเป็นที่จะเกิดผลสำเร็จนะหนึ่งครั้ง ในช่วงเวลาที่สั้นมากช่วงหนึ่งนะหรืออาณาบริเวณที่เล็กมากนั่นนะ นะเป็นปฏิภาคโดยตรงนะ ภาษาตำราคือช่วงเวลามันน้อยโอกาสเกิดก็น้อยนะ แล้วก็ เนื่องจากมันอิสระต่อกันก็คือไม่ขึ้นกับจำนวนครั้งของผลสำเร็จที่เกิดนอกช่วงเวลา ความน่าจะเป็นที่จะได้ผลสำเร็จเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งในช่วงเวลาที่สั้นมาก นะหรือในอาณาบริเวณที่เล็กมากมีค่าน้อยจนตัดทิ้งได้อันนี้ก็เป็นเนี่ยข้อกำหนดทางคณิตศาสตร์เนี่ยเพื่อทำให้เกิดตัวแปรสุ่มปัวซง บทนิยามเนี่ยตัวแปรสุ่ม x ที่เป็นจำนวนครั้งของผลสำเร็จที่ได้จากการทดลองปัวซองเนี่ยเรียกว่าตัวแปรสุ่มปัวซองเนี่ย การแจกแจงความจะเป็นของ x เรียกว่าการแจกแจงปัวซองเนี่ยสัญลักษณ์นิยมใช้ px semicolon mu เนี่ยอาจจะใช้เป็นคอมมาก็ได้นะ mu คือค่าเฉลี่ยของจำนวนครั้งของผลสำเร็จที่เกิดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยหรือในอาณาบริเวณเนี่ยเขาเขาว่าช่วงอาจจะเป็นช่วงเวลา นะ หรือต่ออาณาบริเวณก็ได้เนี่ย การเรียนการสอนนั่นน่ะเนี่ยถ้าใช้แนวคิดของคลิปนี้เนี่ยเนี่ยเขาจะบอกสูตรมาเลย เนี่ย บอกสภาพแวดล้อมแล้วก็บอกสูตรเลยเนี่ยไม่ได้บอกที่มาของสูตรเหมือนกับตัวแปรสุ่มทวินามบอกที่มาของสูตร ตัวแปรสุ่ม hypergeometric บอกที่มาของสูตรเนี่ย แต่ตัวแปรสุ่มปัวส์ซองในคลิปนี้เนี่ยเนี่ย ตำราส่วนใหญ่ก็บอกสภาพแวดล้อมและบอกสูตรเลย นะอ่ะมาอ่านทฤษฎีนี้กันนะ ก็มาเรียนโซโดนิดๆนะ เลือกสัญลักษณ์เลือกบริเวณกด delete นะ เลือกปากกาไฮไลท์นะ ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปัวส์ซองซึ่งแสดงจำนวนครั้งของผลสำเร็จที่เกิดในช่วงเวลานะ px mu e กำลังลบ mu mu กำลัง x หารด้วย x factorial เนี่ย mu คือค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งของผลสำเร็จ ในช่วงเวลาที่เราสนใจ ในหน้าที่หกเนี่ย ตัวอย่าง จำนวนอุบัติเหตุเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุคือผลสำเร็จเนี่ย มีการแจกแจงปัวส์ซองเนี่ยมีค่าเฉลี่ยสามต่อสัปดาห์ จงหาความจำเป็นที่จะมีอุบัติเหตุห้าราย ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย x คือจำนวนอุบัติเหตุเนี่ย x ก็เลยมีค่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเป็นตัวแปรสุ่ม ไม่ต่อเนื่องจำนวนค่าอนันต์แบบนับได้ ค่าเฉลี่ยมิวมีค่าเป็นสามต่อสัปดาห์ นะ x ก็เลยกลายเป็นตัวแปรสุ่มปัวส์ซองมีค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับสามต่อสัปดาห์ ฟังก์ชันการแจกแจงความน่าจะเป็นนะ e กำลังลบมิวก็ e กำลังลบสาม สามกำลัง x เนี่ยแล้วก็ x factorial หารด้วย x factorial เกิดอุบัติเหตุห้าครั้งปลอบที่ x เป็นห้า ความน่าจะเป็นก็คือ e กำลังลบสามนะ สามกำลังห้าหารด้วยห้า factorial เนี่ย กดเครื่องคิดเลขก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด โดยใช้เครื่องคำนวณนะสามารถสร้างตารางความน่าจะเป็นนะคิดแบบจุดเดียวหรือคิดแบบสะสมก็ได้เนี่ย มิวเท่ากับสาม ฟังก์ชันความน่าจะเป็นเนี่ยตีตารางบางส่วน x จากศูนย์ถึงห้าค่าของ x ความน่าจะเป็นที่ x มีค่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เป็นตารางแบบนี้เนี่ย คำสั่งของเครื่องคิดเลขนะแต่ละเครื่องอาจแตกต่างกันนะเครื่องคิดเลขยี่ห้อ Excel นะก็ใช้คำว่าปัวซองจุด dist x mu นะ แล้วก็ false นี่ก็หมายถึงคิดณจุดเดียวนะแต่ถ้าอยากได้แบบสะสมนะก็เปลี่ยนคำว่า false เป็น true ก็เป็น prob แบบสะสมนะ ตารางอันนี้นะมาจาก จอภาพ Excel นะ ตัด หน้าจอมาประกอบเอกสารนะอย่าลืมนะการทำเอกสารก็ไปดูคลิปต้นๆนะสอง สี่ หก คลิปหมายเลขสองคลิปหมายเลขสี่คลิปหมายเลขหกนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับครูผู้สอนนะ เพราะฉะนั้นความจะเป็นที่ x มีค่าเป็น x ตัวเล็กจุดเดียวก็ใช้ Poisson distribution x mu false เนี่ยอยากได้ความเป็นแบบสะสมจากศูนย์ถึง x ก็ใช้ตัวนี้เป็น true ก็เป็น prob แบบสะสม เพราะในหน้านี้ก็แนะนำการใช้เครื่องคิดเลข โดยใช้โปรแกรม GeoGebra เนี่ยก็เลือกคำสั่งเนี่ย ตารางสถิติเนี่ยเลือกปัวซอง ค่าเฉลี่ยสาม ความจะเป็น x มีค่าตั้งแต่สามถึงห้ามีค่าเป็น การใช้เครื่องคิดเลขก็สะดวกขึ้นจากไหนถึงไหนสามารถหาได้เลยนะแล้วก็โปรแกรม GeoGebra เป็นโปรแกรมฟรีนะ คำนวณแบบจุดเดียวก็ได้ x เป็นสามมีค่าเท่าไหร่ x เป็นสี่มีค่าเท่าไหร่ x เป็นห้ามีค่าเท่าไหร่คำนวณแบบจุดเดียวก็ได้ นะตอนนี้นะเป็นตำราเรียนนะว่าค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มปัวซองเท่ากับมิว ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มปัวซองเท่ากับมิวด้วยนะ อันนี้เป็นเนื้อหาระดับปริญญาตรีแล้วนะไม่ใช่ม.ปลายนะ ค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม x นะ เส้นใหญ่ไปเดี๋ยวเราเลือกอันใหม่นะเลือกปากกาไฮไลท์นะ เลือกสีนะสีแดง เลือกเส้นบางนิดหนึ่งนะความหนานิดหนึ่ง นะความใสกลางๆนะก็แนะนำการใช้โซโดไปด้วยนะ ตัวแปรคูณความน่าจะเป็นบวกกันทุกค่า x นะจะเห็นว่าซิกมา x เท่ากับหนึ่งถึง n มันจะแหว่งแหว่งหน่อยหนึ่งนะเพราะอันนี้ มาจาก จาก Jamboard ทำต้นฉบับที่ Jamboard เปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วก็มาอ่านเขียนบนโซโด นะความคมชัดก็จะตัวหนังสือแตกๆนิดนึง x เป็นศูนย์เอาใหม่เป็น x เริ่มต้นที่หนึ่งเนี่ย กระจายสูตรเนี่ย จัดรูปพีชคณิตเนี่ย ดึงค่าเฉลี่ยออกไปอันนี้ก็มิวกำลัง x ลบหนึ่งเนี่ย e กำลังลบมิวเป็นค่าคงตัวดึงออกมา ข้างในกระจายสูตรอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดเจนว่า ข้างในนั้นน่ะกระจายสูตรแล้วจะไปตรงกับเนี่ยเนื้อหาแคลคูลัสหนึ่งก็คือ อนุกรมตัวนี้ลู่เข้าส่วน e กำลังมิว ก็อธิบายคร่าวๆนะเพราะว่าสัญลักษณ์เยอะนะมีเวลาก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะ ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม x มีค่าเท่ากับมิว นะมาสมมติสอนนักเรียนอยู่สอนนิสิตอยู่ ครูจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งขอลบของเดิมทิ้งนะก็เลือกสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ย แล้วก็มาลากคลุมบริเวณ แล้วก็ลบทิ้ง อ่ะมาอ่านกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม x ตัวแปรคูณความน่าจะเป็น บวกกันทุกค่า x เริ่มที่ศูนย์เนี่ย x เป็นศูนย์หายไปเริ่มที่หนึ่งก็ได้เนี่ย นี่คือแทนค่าสูตร px mu เนี่ย x ตัดกันไปข้างในข้างล่างเหลือ x ลบหนึ่ง factorial มิวเป็นค่าคงตัวดึงออกมาตัวนี้ก็เหลือมิวกำลัง x ลบหนึ่งเนี่ย e กำลังลบมิวเป็นค่าคงตัวดึงออกมา ถัดไปข้างในนี้เนี่ยเนี่ย กระจายสูตรให้เห็นทั้งหมดมันก็ไปตรงกับความรู้แคลคูลัสหนึ่งคือ e กำลังมิว นะอันนี้ก็ค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มปัวซองมีค่าเท่ากับมิว การแสดงว่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มปัวซองมีค่าเท่ากับมิวด้วยนะ เพื่อให้งานง่ายขึ้นเขาก็สมมุติแยกตัวให้จัดรูปให้เห็นนิดนึงว่า x กำลังสองคือตัวนี้เนี่ย แล้วก็ไปดูค่าคาดคะเน x กำลังสองเนี่ย ตัวนี้รู้แล้วเป็นมิวเนี่ยก็หาค่าคาดคะเนตัวนี้ก็แปลว่าเนื้อหาระดับปริญญาตรีบอกค่าคาดคะเนของผลบวกผลต่าง ก็แยกเป็นเนี่ยค่าคาดคะเนของผลบวกผลต่างได้ ค่าคาดคะเนของ x คูณ x ลบหนึ่ง ตัวแปร คูณความน่าจะเป็น บวกกันทุกค่า x นะ x เป็นศูนย์หายไป x เป็นหนึ่งเป็นหายไปเริ่มที่สองได้ นะ แทนค่าสูตร px mu x กับ x ลบหนึ่งตัดกันตัวหารเหลือ x ลบสอง factorial เนี่ย มิวกำลังสองค่าคงตัวดึงออกมา e กำลังลบมิวค่าคงตัวดึงออกมาข้างในเหลือแค่นี้ กระจายเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าข้างในนี่มันคือ อนุกรมนะเรียกชื่อตามหลักสูตรก็อนุกรมเทเลอร์ก็ได้นะ หรืออนุกรมธรรมดาชนิดหนึ่งก็ได้ รวมพจน์แล้วก็มิวกำลังสองเนี่ย เพราะว่าเนี่ยอันนี้เนื้อหาระดับปริญญาตรีเขาเป็นสูตรหาค่าความแปรปรวน แทนค่าและนะออกมาเหลือมิวเฉยๆนะเพราะฉะนั้นตัวแปรสุ่มปัวซองนะค่าเฉลี่ยคือมิว ความแปรปรวนคือมิว ตอนนี้เรามีตัวแปรสุ่มสองตัวคือตัวแปรสุ่มทวินาม บี เอ็กซ์ เอ็น พี นะ เปลี่ยนปากกาเป็นปากกาไฮไลท์นะ ตอนนี้นะพื้นเป็นสีเหลืองกับเขียวเราก็เลือกสีใหม่นะ ทดลองดูอ่ะใช้ได้นะตัดกันพอใช้ได้ ตัวแปรสุ่มทวินาม บี เอ็กซ์ เอ็น พี อ่ะขอโทษนะต้องเลือกปากกาไฮไลท์ใหม่นะ undo นะ มุมบนด้านขวานะมีดูกับ undo อยู่ ตัวแปรสุ่มทวินาม บี เอ็กซ์ เอ็น พี นะ ความจะเป็นของตัวแปรสุ่มทวินามนะถ้า n สักหนึ่งร้อยนะ p สัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะถ้าเครื่องคิดเลขสู้ไหวก็ไปใช้เครื่องคิดเลขก็นะแต่ถ้าเครื่องคิดเลขสู้ไม่ไหวก็มาใช้การประมาณค่ากัน การประมาณค่าการแจกแจงทวินาม ด้วยการแจกแจงปัวซองนะ หรือการแจกแจงปกตินะคลิปก่อนหน้านี้นะได้พูดถึงการประมาณค่าโดยใช้การแจกแจงปกติไปแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยนะเขาบอกว่า ประมาณค่าด้วย ปัวซองอาจจะดีกว่านะเดี๋ยวค่อยไปยืนยันตอนท้ายนะว่าในหน้า ยี่สิบ มันดีกว่ายังไงนะ N ห้าสิบ P ศูนย์จุดสี่ห้า สัดส่วนผลสำเร็จนะ X เป็นตัวแปรสุ่มทวินามนะพอมาเขียนกราฟแล้วนะการกระจายค่าของตัวแปรสุ่มทวินามนั้นนะนะ ให้ดู จุดสีแดงนะ ตำแหน่งของฟังก์ชันความน่าจะเป็นนะให้ดูจุดสีแดง ถ้าจะประมาณค่าด้วยตัวแปรสุ่ม ปัวซองนะให้ดูจุดสีน้ำเงินนะจะเห็นว่า เอ็น ห้าสิบ พี ศูนย์จุดสี่ห้า ใช้การแจกแจงปกติ นะ เนื้อหาตามคลิปที่ผ่านมานะ คลิปที่แล้วนะ เอ็น ห้าสิบ พี เข้าใกล้ ศูนย์จุดห้า ใช้การแจกแจงปกติ ดีกว่า เอ็น ห้าสิบ พี ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย จะเห็นว่าเนี่ย จุดสีแดงกับจุดสีน้ำเงินเนี่ย ทับกันทุกจุดเนี่ยความหมายก็คือ พี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ประมาณทวินามด้วยการแจกแจงปัวซองดีกว่า นะก็มีทฤษฎีสนับสนุนก็คือเนี่ย n มีค่ามาก p เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย ค่าเฉลี่ยแทนด้วย เอ็น พี นะถ้าเราจะประมาณการแจกแจงทวินามด้วยการแจกแจงปัวซองอ่ะเนี่ย เพราะฉะนั้น bx np ประมาณได้ด้วย px mu ก็คือแทนค่าเฉลี่ยด้วย np นะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการประมาณการแจกแจงทวินาม ด้วยการแจกแจงปัวซอง นะตต่อไปก็เป็นการพิสูจน์ว่านะ n เข้าใกล้ infinite p เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยใช้ปัวซองประมาณค่าทวินาม นะ bxnp นะนี่สูตรนะการแจกแจงทวินามนะ แทนค่าเฉยๆนะ n factorial หารด้วย x factorial n ลบ x factorial นะ กระจายสูตรนะ n ลบ x factorial ถูกตัดไปแล้วนะ ต่อไปแทนค่า p เท่ากับ mu ส่วน n นะเมื่อกี้เรามีสูตรค่าเฉลี่ยเท่ากับ np นะตอนนี้ก็แทนค่า p เท่ากับ mu ส่วน n นะ แทนค่าไปในสูตรละตัวนี้ จัดรูปพีชคณิตกันนะ ย้าย n กำลัง x มาที่นี่ n factorial มาที่นี่นะ แต่นี้มาดูโครงสร้างของสูตรว่านะ แต่ละพจน์นั้นนะเมื่อ n มีค่ามาก นะแต่ละชิ้นมันจะลู่เข้าสู่อะไรนะ อันนี้ก็เป็นการจัดรูปพีชคณิตพื้นฐานทั่วไปนะตรงนี้ชิ้นหนึ่งเนี่ย Mu กำลัง x ส่วน x factorial ไม่มีพจน์ของ n ก็อยู่ต่างหาก ตัวนี้มีพจน์ของ n เดี๋ยวเราจะดูว่า n มีค่ามาก นะพจน์นี้มีค่าเข้าใกล้อะไร ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ก็แปลว่ามีของอยู่สามชิ้นที่เราต้องดูว่าเมื่อ n มีค่ามากนะ ของสามชิ้นนี้เนี่ยนะ จะมีค่าไปอะไรนะชิ้นที่หนึ่งคือชิ้นนี้ ชิ้นที่สองคือชิ้นนี้ชิ้นที่สามคือชิ้นนี้ ความรู้จากแคลคูลัสหนึ่งเนี่ยเมื่อ n มีค่ามากเนี่ยมิวเป็นค่าคงตัวเนี่ย ลิมิตผลคูณตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง เนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในวิชาแคลคูลัสหนึ่งก็แบบฝึกหัดข้อหนึ่งแหละนะ ลิมิตมีค่าเป็นหนึ่ง พจน์นี้เนี่ยก็เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของทฤษฎีบทโลปิทอลล่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นแต่ละพจน์นั้นน่ะก็อ้างความรู้แคลคูลัสหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อ n มีค่ามากเนี่ย ลิมิตเนี่ยพจน์นี้มีค่าเป็นหนึ่ง ลิมิตพจน์นี้ e กำลังลบมิวเนี่ย นะแล้วก็พจน์นี้ มีค่าเป็นหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อ n มีค่ามาก bxnp ประมาณได้ด้วยตัวนี้ก็คือประมาณได้ด้วยความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปัวซอง นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแนวคิดนะว่าสนับสนุนสูตรแค่นั้นแหละนะ n หนึ่งร้อย p ศูนย์จุดศูนย์สาม นะโอกาสเกิดผลสำเร็จ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อย P เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยเพราะฉะนั้นประมาณทวินามด้วยปัวซองดีกว่า จริงๆก็ใช้ การพิสูจน์สูตรเมื่อกี้นี่แหละนะแต่ว่าอันนี้ก็สนับสนุนสูตรแค่นั้นเองนะสีแดงกับสีน้ำเงิน ทับกันทุกจุดนะ ส่วนเส้นโค้งเป็นรูประฆังคว่ำเนี่ยคือ normal curve นะการประมาณค่าจะสู้ ประมาณด้วยปัวซองไม่ได้ ตัวอย่างนี้นะก็แค่เพิ่ม n มากขึ้นนะ n สามร้อย p ศูนย์จุดศูนย์สาม สัดส่วนผลสำเร็จ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สีน้ำเงินกับสีแดงมันก็ทับกันทุกจุดอะนะส่วนเส้นโค้งรูประฆังคว่ำนะก็บางจุดก็ไม่ผ่านเห็นไหม บางจุดก็ไม่ผ่านนะเพราะ ประมาณปัวซอง นะประมาณการแจกแจงทวินามด้วยการแจกแจงปัวซอง ดีกว่า ตัวอย่างนะตัวอย่างการประมาณค่าการแจกแจงทวินามด้วยการแจกแจงปัวซองนะ พบหลอดเสียเป็นผลสำเร็จ P ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม สามเปอร์เซ็นต์ สุ่มตรวจ หนึ่งร้อย n เป็นร้อยละ จงหาความจะเป็นที่พบของเสียห้านะ ภายในที่นี้ก็ p มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ทดลอง ร้อยครั้ง ตรงนี้เป็นตัวแปรสุ่มทวินามนะ เนื่องจาก p มีค่าน้อย n มีค่ามาก ให้ประมาณด้วยการแจกแจงปัวซองเนี่ยมิวเท่ากับ เอ็น พี นะไม่ค่อยชัดเลยนะ เครื่องหมายเท่ากับนะ มิวเท่ากับ เอ็น พี นะ ความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม x มีค่าเป็น x ตัวเล็กจากเดิมเป็นทวินามประมาณด้วยปัวซองในสูตรนี้ ความจะเป็นที่จะมีหลอดเสีย ห้า ดวง ปรับ x เป็นห้า นะขณะนี้ x เป็นตัวแปรสุ่มทวินาม เครื่องคิดเลขสู้ไหวใช้เครื่องคิดเลขไปเลยนะแต่ตอนนี้ใช้การประมาณค่า แทนมิวด้วย เอ็น พี ก็สามนะ px เท่ากับห้า มิวเท่ากับสามนะ e กำลังลบสาม สามกำลังห้า ห้า factorial กดเครื่องคิดเลข อันนี้ก็เป็นการประมาณ ทวินาม มาเน้นตรงนี้นิดนึงนะ ตัวแปรสุ่มทวินามเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง พอประมาณค่าด้วยตัวแปรสุ่มปัวปัวซอง ซึ่งเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องด้วย ไม่ต้องขยายช่วง นะ ต่างจากการประมาณทวินามด้วยการแจกแจงปกติในเรื่องนั้นต้องมีการขยายช่วง นะในคลิปนี้ก็เน้นอีกทีนะ กำหนดให้ตัวแปรสุ่มปัวซองเกิดก่อน นำประโยชน์ของตัวแปรสุ่มปัวซองไปช่วยในการประมาณค่า ความจะเป็นของตัวแปรสุ่มทวินาม ในคลิปถัดไปนะ ตัวแปรสุ่มทวินามเกิดก่อนนะแล้วก็ เปลี่ยนจากตัวแปรสุ่มทวินาม เป็นตัวแปรสุ่มปัวซองนะก็ติดตามคลิปถัดไป สวัสดีครับ